เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุ ม.ก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุ ม.ก. สงขลาค่ะ เทศบาลนครตรังเดินหน้าโครงการฮับแห่งความสุขของผู้สูงอายุเทศบาลนครตรัง ดร.สัญญา ศรีวิเชียร นายกเทศมนตรีนครตรังเปิดเผยว่า เทศบาลนครตรังได้ขับเคลื่อนโครงการฮับแห่งความสุขของผู้สูงวัยเทศบาลนครตรัง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างโอกาสและทางเลือกในการประกอบอาชีพให้ตรงตามความต้องการของผู้สูงอายุ ให้ผู้สูงอายุมีความมั่นคงทางด้านรายได้ และสามารถดูแลพึ่งพาตนเองได้อย่างมีความสุข ทั้งเพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะทางด้านสังคม เกิดการรวมกลุ่มทางสังคม และเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และเพื่อพัฒนาและเสริมสร้างภาวะทางด้านร่างกาย จิตใจ ให้ผู้สูงอายุตระหนักถึงคุณค่าและศักยภาพของตนเอง นำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทั้งนี้เทศบาลนครตรังขอเชิญชวนประชาชนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเทศบาลนครตรัง และมีอายุ 55 ปีขึ้นไป สมัครเข้าร่วมโครงการฮับแห่งความสุขของผู้สูงวัยเทศบาลนครตรัง ครั้งต่อไปของเทศบาลนครตรัง คือกิจกรรมบาสโลบ ซึ่งกิจกรรมซึ่งกำหนดจัดขึ้นในวันอังคารที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 ณ ห้องประชุมชั้น 1 อาคารอเนกประสงค์เทศบาลนครตรัง ซึ่งรับสมัครจำนวนจำกัด สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2566 สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทรศัพท์ 075 211 999 วินีนาถ สุรกำแหง ศูนย์ข่าววิทยุ ม.ก. สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน